มื้อนี้เฮาสิมา
เดี๋ยวตีหมา
ปลาน้ำจืดกินดิบนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับก้อยปลาตองไม่ต้องกินยาถ่ายนะครับ คนกินยาถ่ายมันด้อยประสบการณ์ครับผมปอมึงกินโชว์กัน
อะไรเป็นหาดครับ
ปอครับ
ไม่ค่อยไป
มันมาไงมาเอา
เกิน
คนมาไงมาเนี่ย
เว้ย
3 ตัวค่ะ
อ๋ออันนี้
เสียง
อันนี้นอกขาครับ
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวคนเดี๋ยวดูคนคิดว่าไม่จริงคนเดียวเลย
ไม่ใช่
ครับ
ครับ
บอย
ไม่จริงครับ
โอ้ย ยกครับไป
บักกิ้ว
นี่ที่กินมากินอย่างนี้โอ้ยปลาไม่ใช่ปลาเผาแล้ว มันมาไงมาเอา
เกิน
คนมาไงมาเนี่ย
น่ากลัวมาก น่าจะขอนแก่นนะ
กินดิบอยู่นี่เลยเหรอปลาน้ำจืดกินดิบนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับ เคยดูพี่อีทโปงลางกินครับแล้วก็ถามว่ากินอย่างนี้ไม่ต้องกินยาถ่ายนะครับพี่บอกว่าคนกินยาถ่ายมันด้อยประสบการณ์ครับผมโอ้ ปอมึงกินโชว์กัน โชว์
เอา
นี่คือปลาบึกใช่ไหม
ปลาตอง
ปลาตองนี่มันคือเมือง
ตายแล้ว
ที่ภูเก็ตหรือเปล่าครับ
อันนั้นมันหาดป่าตองค่ะพี่
เป็นหาดครับ
เอาไปไหม
จะรับมุกได้
เดี๋ยวก่อนดูก่อนดูก่อนไม่บ้วนทิ้งนะ เอาละครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคน
มื้อนี้
มือนี้เฮาสิมา
เดี๋ยวตีหมา
เฮาสิมา กินก้อยปลาตอง ปลาครับ ลื่นๆช่ำๆเอ้าแซ่บนะแซ่บแซ่บแซ่บเนื้อเขานุ่มมากเลยนะนุ่มฉ่ำแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยไม่มีความคาวเลยนะครับ อันนี้ต้องชิ้นไหนนี่ดูดิปลาบึกนี่เขาจะมีมันนะมันก็จะเยอะมันเหลืองๆนะครับเป็นเนื้อปลานี่จะรสชาติดีมากนะอตกขายโล600นะครับแพงมากต้มยำนี่มันก็จะไหลขึ้นมาโอ้โหอร่อย
ยังมันปลาไหวครับ
ยังไงครับ มันคือปลาสวายครับพังเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
คล้ายๆกัน
มันเป็นปลาไหวครับ
มันคือปลาสวายครับ
แม่น
มันตาม
มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ปลาสวายกับปลาบึก
บึกตาม
บ่
อันนี้คือปลาสวายบ่แม่นปลาบึก
แม่นครับ
ปลาบึก
ปลาบึกหรือปลาช่างแม่งครับ
ตอนนี้
เอาแบบมันชิ้นหนึ่งเนื้อชิ้นหนึ่งผสมผสานเข้าไปครับ กินกับแจ่วครับ สดๆครับ
แจ่วขม
เอาที่แจ่วขมนะครับสไตล์อีสานใช้เพี้ย ขี้เพี้ยนะครับ เข้มข้น เข้มข้นเข้มข้น แจ่วทำสดๆนะครับมีความสดชื่นแล้วก็ปลาเนื้อมันลื่นแล้วก็มันนะครับ
ปลาจากหนอง
นะขึ้นมาสดๆเมื่อกี้สับหัวมันยังหายใจอยู่เลยครับผมสดสดที่นี่
เอาอีมาเลย
ที่นี่
อีเดียวอีเดียว